สวัสดีจ้า ทุกคน พี่จะมาเล่นคุณเป็นเคะหรือเมะแบบไหน นะจ๊ะ คุณอยากเป็นฝ่ายบุกหรือฝ่ายตั้งรับ อยากรู้ก็ ลองดูดิ <laughs> ถ้ามีคนชวนให้คุณไปไหนสักที่เป็นเพื่อน แต่คุณไม่อยากไปอะ ทั้งที่จริงก็ว่างนะ ไม่จะนอน คุณอยากจะให้เขาทำตามที่คุณต้องการแต่เขาไม่ยอม เฮ้อ ทำเองก็ได้ว่ะ ใช่ เวลาที่คุณอยู่ในสถานการณ์ที่แย่ พฤติกรรมที่แสดงออกมา เอาไงดีวะ โอ้ยเครียด ช่วยๆดิ หาตัวช่วย เออละ เออ ใช่ จะโวยวายเลย ถ้าคุณจะท้าใครสักคน คุณจะท้าอยู่สู้กันด้วยวิธีไร ผมไม่อยากท้าหรอก ไม่อยากมีใคร ไม่อยากมีเรื่อง ต่อย เอาจริงนะไม่เคย ก็จะเอาแบบ ได้ก็ว่ามา อย่าลีลา คุณอยากไปเที่ยวที่ไหน ดูหนังร้องเกะตู้เกม ไม่เคยเล่นตู้เกมนะ สวนสนุกทะเลดูหนังหาของกิน อ่ะ อันนี้ ถ้าไปนั่งกินข้าวร่วมโต๊ะ แต่เพื่อนร่วมโต๊ะสั่งแต่อาหารที่ไม่ชอบมาตั้งเยอะ ชีวิตจริงพี่นี่กินได้ทุกอย่างนะ ยกเว้นไอ้ของเผ็ดๆนะ กินเผ็ดไม่ค่อยได้ เอาเถอะ กินเพื่ออยู่ คำตอบ จะเป็นเคะหรือเมะ โอ้โห เมติส คืออะไรเมติส คุณไม่สนหรอกนะว่าใครจะทำอะไร คุณไม่แคร์ว่าคนอื่นจะบอกคุณเข้มแข็งหรืออ่อนไหว คุณพอใจที่จะทำ แบบนี้ แต่เอาจริงๆ คนมัน พวกขี้เอาแต่ใจสุดเลยล่ะ คุณพอใจที่ทำแบบนี้ ฉะนั้นอย่ามาเสือกชีวิตคุณ เพราะคุณไม่เคยบังคับใคร ฉะนั้นใครอย่ามาบังคับคุณ เคะที่คู่ควรกับคุณก็คือพวกติติส ติสติส คือเอี้ยง แบบคุณนั่นแหละ พวกเดียวกันถึงจะไปกันได้ แต่ยังไงเขาก็น่าจะมีวุฒิภาวะสูงกว่าคุณละนะ คนอย่างสุดท้ายที่สุดก็ต้องการใครสักคนมาดูแลใช่ไหมล่ะ ก็ใช่นะ อ๋อ งั้นได้เมะ ละ เดี๋ยวพี่จะ ลองเป็นเคะดูนะ สุ่มๆดู คุณอยากไปฝ่ายแบบอย่างผมจะไปบุกได้ไงเล่า ยิ้มเจ้าเล่ห์ รอดูสถานการณ์แล้วค่อยตอบโต้กลับ เอาให้ยืนไม่ไหวเลย อันนี้น่าจะ ซาดิสแน่ๆเลยนะฮะ ต้องเป็นเมะแน่ๆ ข้อแรกอะ ผมไม่รู้หรอก ผมไม่อยากทำร้ายใครหรอกนะ อย่าทำผมนะ เดี๋ยวเรียกคนมาจัดการเลย อันนี้ละกัน เคจะตอบอันนี้แน่ๆ ถ้ามีคนชวนให้คุณไป จะไปก็ไปเองสิ ไม่อะ ไปด้วยกันหนีแบบเงียบๆเนียนๆก็ได้ครับ คุณอยากจะได้เขาทำตามที่คุณต้องการแต่เขาไม่ยอม มองหน้านิ่งๆ กดดันในอากาศอึมครึม จนเขายอมทำตาม ใช่แล้ว เคต้องอันนี้แน่ๆ แล้วที่คุณอยู่ในสถานการณ์แย่ๆพฤติกรรมออกมา นิ่งๆ ซัดแม่ง พี่ซัดแม่งเดี๋ยว ยิ้มสู้ถึงแม้จะจนมุม โอ้โห โคตรสู้นะ ร้องไห้เงียบๆ ใช่ มันต้องปกเปียกขนาดไหนเนี่ย ถ้าคุณจะท้าใครสักคน คุณจะท้าสู้กันด้วยวิธีอะไร ขอร้องละ อย่ามีเรื่องเลย ผมไม่ท้าใครหรอก ไม่อยากมีเรื่อง เรียกตัวเองว่าผมนี้ใช่ๆเลย เคะแน่นอน คุณอยากไปเที่ยวที่ไหน อันสุดท้ายแล้วกัน ถ้าไปนั่งกินข้าวล้มโต๊ะ สั่งไม่ชอบมาตั้งเยอะ ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้เบะปากก็กินแบบก้ำกลืน อันนี้แน่ๆ ใครบ้าแหละกินร้องไห้เลย นี่ไง เคะเต็มตัว โอ้ยในประมาณ <coughs> โอ้ยลิ้นพัน <coughs> โอ้ยในบรรดาเคะทั้งหมด ฉันเบื่อนายที่สุดเลยล่ะ อ่อนแอไม่มีน้ำยาโลกสวยเกินไป คนแบบนายอยู่ตัวคนเดียวไม่ได้หรอก ต้องได้เมะดีๆ สักคนมาจัดการคนที่ทำให้คุณรู้คุณค่าให้ตัวคุณมากกว่าคนอื่น นั่นแหละ พอนะ เบื่อจริงๆ พวกบอบบางเนี่ย ใช่ เบื่อจริงๆ ขนาดผู้หญิงพี่ยังเบื่อนิสัยอะ ไหนลองมาเป็นแบบเมะแบบแรงๆดิ อันนี้แน่ๆพี่ว่า เอ้ยเดี๋ยวนะ บุกอยู่แล้วโดจะอัดมันให้น่วม แอบดูลาดเลาระยะ สุดใจ อย่างผมจะไปบุกได้ไงว่ายิ้มเจ้าเล่ห์รอดูสถานการณ์แล้วค่อยโต้กลับ เอาให้ยืนไม่ไหวเลย อันนี้แน่ๆ ต้องเป็นเมะแบบแรงอ่ะ เขาเรียกอีกอย่างว่าอะไรนะ ไว้คราวหน้านะครับ ผมติดธุระบ๊ายบาย ไม่อะ ไปด้วย แบบนี้เงียบ จะไปเองก็ไปสิก็ได้ครับ ก็ได้ครับมั้ง หรือว่าอะไร <laughs> คุณ เดี๋ยวนะ อันนี้ ไม่ไปอย่างเงี้ยเหรอ คุณอยากจะให้เขาทำตามที่คุณต้องการแต่เขาไม่ยอม หลอกลวงด้วยวิธีทุก <laughs> ฉุดกระชากถูถ้าไม่ทำนายโดนดีแน่ <laughs> คิดไม่ดีแล้วตอนนี้เวลาที่คุณอยู่ในสถานการณ์แย่ๆพฤติกรรมที่ออกมา ซัดแม่งเลย นี่เปล่าซัดแม่งเลย ถ้าคุณจะท้าใครสักคนคุณจะท้าสู้ด้วยอะไร ถ้าเขาจะไม่ยอมแต่ก็จะบังคับให้เขาสู้แบบนี้ให้ได้ ตั้งคำถามแกจะเอาแบบได้ก็ว่ามาอย่าลีลา ไม่ท้าคู่ต่อสู้ไงก็ตามขอลองหน่อยบิลเลย แข่งรถวัด แข่งรถนี่แข่งอะไรแข่งเป็นเกมอย่างนี้เหรอ ผมไม่ท้า อ่ะต่อยแล้วกัน <laughs> คุณอยากไปเที่ยวที่ไหน ลุยๆไปไหนไปกันโว้ย ถ้าไปนั่งสั่งเชี่ยอะไรมาวะเนี่ย สั่งใหม่แกสั่งสังเกตว่าโวสุดท้ายก็กินไป <laughs> สั่งเชี่ยอะไรมาวะไม่ได้เรื่องสุดท้ายก็กิน เป็นเมะหรือเปล่า อ๋อเมะโหดนี่ไงอ๋อเขาเรียกว่าเมะโหดเหรอ เมะโหดกำลังเท่านั้นแหละที่ตัดสินว่าใครชนะอย่ามาปากดีถ้าไม่อยากเจอตีน โลกทั้งใบคงหมุนอยู่ในมือคุณสินะ แต่เอาเถอะ สักวันโลกของคุณจะอยู่ในมือใครสักคนโดยที่คุณไม่สามารถหลุดจากวงจรนั้นได้เลยเค้กขี้อ้อนเท่านั้นที่จะเอาคุณอยู่แข่ง มาก็ต้องอ่อนไปแต่อ่อนในที่นี้ต้องอ่อนอย่างมีชั้นเชิงง่ายไปคุณไม่เอาหรอกนะ นั่นแหละฮะไหนลองมาเล่นอย่างอื่นสิ เอาเป็นห้อง ละกัน คุณ ชอบห้องไหนที่สุดคะ ห้องอะไรอ๋อไม่มีห้องโปรด <laughs> ห้องนอนละกัน โอ้ไม่ได้คลิกเลยให้เลย ห้องนอนคุณเป็นคนมีจินตนาการและบุคลิกร่าเริงแจ่มใสคุณเชื่อในรักแท้แต่กว่าที่คุณจะเจอรักแท้คุณก็อาจจะสะดุดไปกับการหวัดเสน่ห์คุณดึงดูดความสนใจของผู้คนได้จากท่าทางการพูดซึ่งอาจจะทำให้บางคนอิจฉาคุณก็ได้อาจจะสั้นหน่อยนะคะ พูดไม่เก่ง ฉันพูดไม่เก่งสักหน่อย ถ้าได้ใส่ชุดนอนที่ชอบใส่ไหน วันนี้เรามีบทความทายนิสัยการใส่ชุดนอนแต่ละแบบมาให้อ่านกันว่าแต่ละชุดที่เราชอบใส่นี้ใส่แต่เราต้องเลือกชุดที่ชอบที่สุดนะคะ ชุดอะไรเหรอ รู้เลยว่าแบบอยู่ที่บ้านนี่ชอบ <laughs> ตอบสุดท้ายได้ไหม แก้ผ้านอนก็เกินไปหรือเปล่ามันร้อนจริงๆนะ ชุดนอนแบบเด็กชุดบาง เอาเป็น ชุด นอนหนายาวชุดนอนแบบเด็กชุดชั้นใน ชุดยืด เงี้ยเหรอส่วนมากจะใส่ชุดยืดนะ ไม่ แล้วถ้าสมมุติแก้ผ้านอนหน่อยดูสิ แก้ผ้านอน คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง มีความสนใจของสรีระร่างกายตามส่วนโค้งเว้า เว้า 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 ทุย และความสวยงามของร่างกายตัวเอง <laughs> ร่างกายตัวเอง อี ตูละอ้วนจะตาย มันสนใจตรงไหนวะ และคนรอบข้างแบบที่เย้ายวนใจ โดยเฉพาะในอารมณ์และความอิสระเสรี เอาใจตัวเองมากไปหน่อย คุณจะมีความคิดที่สั้นกว่าคนอื่น ขาดความกระตือรือร้นในบางครั้ง แต่เมื่อคุณจะทำอะไรขึ้นมา คุณกลับแสดงออกที่จะทำหรือรับผิดชอบอย่างไม่น่าเชื่อ คุณเป็นคนที่เข้าใจยากพอสมควร ใช่ อันนี้ใช่ เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองมาก รักอิสระไม่ชอบอยู่กับกฎระเบียบ ใช่ ช่างคิดชอบเที่ยวผจญภัยและความสบาย ไอ้ช่างคิดชอบเที่ยวนี่ ไม่ แต่รักความสบายนี่ใช่ ทายนิสัยจากวันที่เกิดทั้ง7วัน เราสิ เกิดวันไรเหรอคะ วันอังคาร วันอังคาร เป็นคนขยัน แข็ง อะไรวะ เป็นคนขยันขันแข็งอ๋อ ลืมอ่านว่ายัน <laughs> ของแข็งว่องไว มีไฟ ฝันแรง กล้า ถุย ลิ้นพัน ทะเยอทะยานและ ดันทุรังสูง เรื่องรักค่อนข้างจะหลายใจ ใช่ พี่หลายใจ แต่เรื่องรักนี้ no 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 ไม่เคยมีใครมาจีบนะ พูดง่ายๆว่าเจ้าชู้ ใครจะไปทนทานความเจ้าชู้ของคุณได้ เจ้าชู้เหรอ อันนี้ไม่รู้ เพราะไม่เคยมี ต้องระวังคำพูดคำจาบ้าง ประชดประชันกันมากเกินไป ไอ้คำว่า ระวังคำพูดนี้ <laughs> บอกเลยว่าทุกวันนี้ก็พูดกับน้องชายนะ แบบหยาบๆด่าๆใส่ทุกวัน ทะเลาะกันทุกวัน แต่สุดท้ายก็แฮปปี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ทนคุณไม่ได้หรอก และเอาแต่ใจตัวเอง ยิ่งชาย เอ้ย <laughs> หญิงชายเกิดวันนี้น่าจะรับราชการหรือเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจ อะไรประมาณนี้ จะดีกว่าไปทำอย่างอื่น ถ้าลดเรื่องเอาแต่ใจตัวเองลงได้บ้างนะ รับรองตำแหน่งการงานไม่น้อยหน้าใครแน่นอนค่ะ เหรอ ให้สายจากขนมหวานที่คุณชอบไหนสิ เลือกเลยครับ เลือกหมดได้ไหมอ่ะ เค้กมันมาอีกแล้วไอ้พวกเค้กเนี่ย <laughs> คุกกี้เหรอ ขนมไทย ช็อกโกแลต น้ำแข็งใส เฮ้ๆ ช็อกโกแลต โอ้ ช็อกโกแลต รักอิสระเป็นตัวของตัวเองเป็นคนสบายๆอัธยาศัยดีเข้ากับคนง่ายโกรธยากและยังหายเร็วอีกด้วย โอ้ถูกหมดเลยแต่เอาจริงกินช็อกโกแลตบ่อยๆก็เป็นสิวได้นะแล้วก็นอนดึกด้วยดูเวลาสิ อะไรวะคุณเป็นเนโกะแบบไหนคุณเป็นแมวแบบไหนเหรอ แมวแบบไหน กิจกรรมยามของคุณกินอาหารเล่นเกมนอนนอน ถ้าคุณเป็นแมวคุณอยากได้ผมสีไหน โอ้แน่นอนว่าสีชมพู คุณอยากเป็นเนโกะตาสีอะไร เออ อันนี้ไม่รู้เพราะคุณหลับตาอยู่ <laughs> อะไรวะ เอาตาสองสีเหรอ ให้คุณเลือกของที่จะถือในมือปืนมีดส้มแก้วพลาสติกแอปเปิล หมอนอ่ะหมอนแล้วกัน เอ้ยพึ่งดิมาหมดอะไรเนี่ย อ๋อ แมวขี้เศร้า เป็นเนโกะที่น่าที่รักกันนอนมากเลยนะเนี่ย โอ้เหรอเนี่ย แนะนำตัวครับอีอีอะไรอะ เลือกเอาเองนะคะว่าจะดูอันไหนก่อน ฮะ อะไรอะ แนะนำตัว ร้านของผมเมื่อผมใส่ชุดเมดเมื่อผมหนาวแนะนำรายละเอียดอ่ะแนะนำรายละเอียดแล้วกันเอียงวะ อ๋อ มันเป็นของเขา โอเคโอเคเราไม่อ่านนะ <laughs> คุณเป็นสัตว์ในเทพนิยายตัวไหนดูซิดูซิ คุณมีนิสัยยังไง จูจิพูดเก่งพูดโน้มน้าวใจคนเก่งเป็นมิตรอ่อนน้อมสงบเสงี่ยมไว้ใจไม่ได้ โอ้โหไอ้คำไว้ใจไม่ได้ตัดทิ้งได้ไหมเนี่ยฮะ มีสติที่ไร้กาจอะไรวะเนี่ย อันนี้แล้วกัน จะไปเที่ยวที่ไหนสวนสนุกทะเลสวนสัตว์เดินป่าชมธรรมชาติยุงกัด อ้อยอะไรเนี่ยไม่ค่อยไปเที่ยวอ่ะไม่ใช่เป็นคนไปเที่ยวไม่ชอบไปเที่ยวเลยอะ อะไรวะ สวนสัตว์ก็น่าเบื่อข้างบนก็ยุงกัดทะเลก็ไม่เคยไปพิพิธภัณฑ์โบราณก็ร้อน สวนสนุก เอาสวนสนุกแล้วกัน สวนน้ำสัตว์น้ำไม่นะ นกฟินิกซ์ภาพไม่มีเยี่ยม ขนของฟินิกซ์นั้นออกเป็นประกายเหลืองทองคล้ายเปลวไฟบาง บ้างก็ปกคลุมด้วยเปลวไฟทั้งตัว โอ้โหร้อนแรงร้อนแรง โอเค ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็เป็นพวกรีบอร์น มันเป็นเนื้อหานะแต่ไม่อะไรอะ ผลไม้ที่คุณเลือกบอกความเป็นตัวคุณไหนไหนไหนลองเล่นสิเดี๋ยวเดี๋ยวเมมเต็มแล้ว คุณชอบกินผลไม้อะไร ไม่มีอันที่ชอบเลยแตงโมไม่มีเลยเหรอ เอาอะไรดีอะ อ่ะทุเรียนแล้วกัน <laughs> ทุเรียนภายนอกดูเข้มแข็งแต่เอาจริงข้างในเป็นคนอ่อนแอขี้น้อยใจบอบบางอดทนเก่งซ่อนความรู้สึกเก่งคนสนิทก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ เฮ้ยรู้ได้ไงเนี่ยนิสัยเป็นอย่างนี้เลยนะ เอ้ยชอบชอบชอบโอเคไม่มีอะไรละ งั้นแค่นี้นะ บ๊ายบายจ้าฝันดีทุกคนจุ๊บจุ๊บ